สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะครับนักศึกษา วันนี้นะครับเราจะมาพบกับ เรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในโลกยุคใหม่นี้นะครับที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงนะครับทำให้การค้าและการดำเนินธุรกิจของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง ตามไปด้วยเหมือนกันนะครับหลายๆองค์กรพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ก้าวทันสู่ยุคของการค้าที่นำสมัยนะครับ หนึ่งในคำศัพท์ที่ได้ยินบ่อยๆนั่นก็คือ Electronic Commerce หรือเราเรียกสั้นๆว่า e-commerce นะครับเรามาดูกันว่า e-commerce แปลว่าอะไรหรือคืออะไรนะครับ e-commerce หรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหมายถึงรูปแบบการทำธุรกรรมซื้อขาย หรือการแลกเปลี่ยนนะครับสินค้าหรือบริการต่างๆระหว่างผู้ซื้อผู้ขายโดยผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ซึ่งผู้ซื้อและผู้ขายไม่จำเป็นต้องพบหน้ากันโดยตรงก็สามารถติดต่อซื้อขายสินค้าหรือบริการนั้นได้นะครับทีนี้เรามาดูความสำคัญนะครับของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กันนะครับว่าทำไมจะต้องมีพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับความสำคัญของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เนื่องมาจากอัตราการเติบโตของการใช้อินเทอร์เน็ตและการเพิ่มขึ้นของเว็บไซต์ทางธุรกิจที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้การประกอบธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต เป็นช่องทางการตลาดขนาดใหญ่ของโลกไร้พรมแดนนะครับที่สามารถเข้าถึงกลุ่มของผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรงนะครับอย่างรวดเร็วแล้วก็ไร้ขีดจำกัดของเรื่องของเวลาและสถานที่นะครับ การแข่งขันทางการค้านะครับเสรีและระหว่างประเทศที่ต้องแข่งขันและชิงความได้เปรียบกันที่ความเร็ว นะครับ ถัดมานะครับเรามาดูในเรื่องของ กรอบแนวคิดของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับประกอบไปด้วย4ส่วนใหญ่ๆสำคัญเลยก็คือ 1. แอปพลิเคชันของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ 2. ปัจจัยทางการบริหารนะครับ 3. โครงสร้างพื้นฐาน และ 4 นะครับประเภทสินค้าของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทีนี้เรามาดูแต่ละส่วนกันนะครับส่วนแรกนะครับแอปพลิเคชันของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หลักๆแล้วส่วนใหญ่ เราก็จะน่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับหรือ ตัวที่เรา ทำกันขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันนะครับบนมือถือนะครับ ทีนี้ตัวเว็บไซต์จะต้องมีลักษณะแบบไหนครับ ตัวนี้ก็คือเว็บไซต์นะครับจะต้องมีความน่าสนใจนะครับมีรูปลักษณะที่สวยงามนะครับเพื่อที่เราจะดึงดูดผู้ชมเข้ามานะครับ แล้วการออกแบบเราจะต้องคำนึงถึง วิธีการใช้งานนะครับไม่ว่าจะต้องใช้ง่ายและสะดวกนะครับเว็บไซต์ของเราเองหรือแอปพลิเคชันที่เราจะทำขึ้นมานะครับจะต้องทันสมัยและเป็นปัจจุบันด้วยนะครับสร้างความแตกต่างนะครับในโลกยุคปัจจุบันของเราจะต้องสร้างความแตกต่างเพื่อให้เราโดดเด่นนะครับ ทีนี้ในส่วนของที่2นะครับปัจจัยทางการบริหารนะครับเราจะต้องบริหารอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือตัวแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์เราต้องบริหารด้วยนะครับดูซิว่าเราจะมีคนเข้ามาใช้ของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับอันที่2เป็นตัวสินค้าหรือบริการของเรานะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนในการ ค้าขายทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ การที่บริหารอีกตัวก็คือในเรื่องของการชำระเงินนะครับเราจะมีความน่าเชื่อถือหรือความปลอดภัยอย่างไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือในเรื่องของการจัดส่งสินค้านะครับถึงมือผู้บริโภคนะครับเรามีการบริหารจัดการแบบไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับมีสำรวจความพึงพอใจนะครับสอบถามว่าสินค้าของเราหรือเว็บไซต์นะครับหรือบริการของเราเนี่ย ให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่3นะครับในกรอบแนวคิดของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นี้ก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับเราต้องมีโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่ทำให้เขานะครับ ใช้งานของเราได้สะดวกนะครับนั่นก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับหรือเครือข่ายนะครับปัจจุบันก็ 4G นะครับ 3G ความเร็วอินเทอร์เน็ตรวดเร็วนะครับโครงสร้างพื้นฐานก็ไม่น่าเป็นห่วงอย่างไรมากนะครับ อันที่4นะครับประเภทสินค้าของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราต้องดูว่าตอนนี้เรามีประเภทนะครับสินค้าของเราเป็นแบบไหนนะครับ มีอยู่2ส่วนนะครับ มีส่วนที่เป็น ลักษณะเป็นข้อมูลดิจิตอลแล้วก็ที่ไม่ใช่ดิจิตอลนะครับต่างกันอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ สินค้านะครับ ที่เป็น ข้อมูลดิจิตอลนะครับ ตรงนี้หมายถึง สินค้าที่จับต้องไม่ได้ หรือสินค้าที่อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลเช่นข้อมูลข่าวสารเพลงรูปภาพนะครับเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ หรือซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสามารถจัดส่งได้ง่ายกว่าแบบจับต้องได้นะครับหรือแบบที่ไม่ใช่ข้อมูลดิจิตอลนะครับ เพราะเป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตนและสามารถส่งมอบด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดคือผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ทั้งนี้อาจจะแตกต่างกันบ้างตามประเภทของสินค้านะครับ อย่างเช่นในเรื่องของเพลงนะครับ เราสามารถจำกัดการโหลดนะครับ เขาจ่ายเงินให้เรานะครับ แล้วเราก็ให้เขาโหลดได้ไม่เกิน 5 ครั้ง หรือโหลดภายใน 3 วันหลังจากที่ชำระเงินแล้วนะครับ ทีนี้ อันที่ 2 สินค้านะครับ ที่ไม่ใช่ข้อมูลดิจิทัลนะครับ สินค้าที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ จะมีตัวตนและสามารถจับต้องได้เช่น หนังสือ เสื้อผ้า รองเท้า เครื่องประดับนะครับ สินค้าหัตถกรรมต่างๆนะครับ อาจจะต้องอาศัยวิธีการจัดส่งตามแบบทั่วไป เช่น ระบบไปรษณีย์นะครับ ทางเรือ ทางอากาศ เป็นต้นนะครับ ซึ่งบริษัทไปรษณีย์ไทยเองนะครับ ก็มีบริการจัดส่งให้ทั้งภายในและภายต่างประเทศในราคาที่ไม่แพง นะครับ สรุป ความหมายและความสำคัญของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คือ การผลิต การกระจาย การตลาด การขาย หรือการขนส่งสินค้าและบริการ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทั้งการนำเสนอสินค้าผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในสังคมเศรษฐกิจปัจจุบัน พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือ อีคอมเมิร์ซ จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งของการประกอบธุรกิจในปัจจุบัน และได้รับความนิยมเพิ่มเติมเป็นลำดับ